ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ได้มาตรวจงัวช่วงเช้าครับ ก่อนไปทำงานหรือว่าไปตัดหญ้าครับ นี่ครับได้มาสำรวจเบิ่งงัวก่อนครับชมงัวก่อน นี่ก็เป็น ทายาทเจ้าโทมาฮอกครับนี่ครับลูกผสม บีมาสเตอร์นะครับนี่ กำลัง นาฮักนาหยอกแล้วครับนี่อยากหยอกแล้วนะครับ น้องอังเปาครับนี่ครับน้องอังเปา เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับนี่ครับ เป็นลูกผสมบีมาสเตอร์นะครับ กำลังมาครับเนื้อหนังเพิ่น มาเต็มเลยครับนี่ ได้20 มือครับนี่ คลอดออกมาตัวน้อยๆครับพอแต่ ผ่านไปนะครับ10 กว่ามือเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาครับ นี่ครับไปแล้วครับ มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องช่างว่าเฮาครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่แหละครับมาหาแม่แล้วครับนี่แม่ของเพิ่นครับ ไปแล้วครับนุ่มแล้ว ก็ถือว่าการ พัฒนางัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับ ว่าเฮาสิไปเลือกไปสายสวยงาม หรือว่าสิเลือกมาสายเนื้อแบบนี้ครับ ก็ควร ตัดสินใจด้วยครับเด้อตัดสินใจนะครับ การผสมงัวแต่ละครั้งก็ใช้เวลา พอสมควรก็แสดงว่าน้อยออกมาครับ ถ้ามีโอกาสก็ตัดสินใจนะครับสั่งใจศึกษานะครับว่าสิไปสายสวยงามหรือว่าสิไปสายเนื้อแบบนี้ครับ การจัดการหรือว่าการวางแผนนะครับไม่ว่าสิเป็น คอกงัวนะครับไม่ว่าสิเป็นคอกงัวแบบนี้แหละครับ ให้คอกเขาสะอาดไม่ว่าสิเป็นหน้าฝนหน้าแล้งครับนี่บรรยากาศครับ ผมก็เลยเอาเก็บออกเรื่อยๆครับ เอาไปใส่แปลงหญ้านะครับ ขี้งัวเฮาเนี่ยเอาไปใส่แปลงหญ้าเลยครับหญ้าเพียงโอลางามเขียวนะครับ จัดการให้เขาสะอาดเลยนะครับ ข้อกับอยู่กับแปลงหญ้านั่นแหละครับ อยู่กับแปลงหญ้าแปลงปล่อยครับผมก็สิตัดขึ้นมาให้มันกินเลยครับเพราะว่าผมไม่ได้ปล่อยงัวลงไปอีกแล้วครับนี่ สิตัดหญ้าขึ้นมาให้กินเลย ได้มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับตามภาษา คนฮักงัวหัวใจเกษตรครับตอนเช้าครับบรรยากาศช่วงเช้าๆได้มาตรวจเบิ่งงัวชมงัวก่อนไปทำงานครับ ก่อนไปตัดหญ้าครับนี่ ถือว่า ดีทุกตัวครับปลอดภัยทุกตัวเพราะว่าบ่ว่าจะเป็น ไข้เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับต้องมาตรวจเช้าแลงเช้าแลงนะครับเพราะว่า ต้องดูแลเพิ่นนะครับ ให้ความสำคัญกับเพิ่น นี่ครับ ลูกไส้นะครับลูกไส้เจ้า โทมาฮอกครับนี่มาอีกแล้วครับมาเล่นถึงว่าขี้เล่นครับ หนาไงครับนี่ครับเริ่มมาเนื้อหนังเพิ่นผมว่า เร็วนะครับนี่ ครับ เรียกมากๆเลย ลูกผสม บีมาสเตอร์นะครับนี่ กำลังเล่น แปลงหญ้าสวยๆ เป็นแปลงปล่อยนะครับ ผมบ่ได้ปล่อยลงไปแล้วครับ ก็สิตัดไม้เพิ่นให้กินเลยครับ แปลงหญ้าพิงโกลานี่เป็นแปลงปล่อย2 ไร่ครับ ผมล้อมไว้ติดกับคอกงัว2 ไร่ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ เข้ามารับชมช่องวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ สวัสดีครับ